ฮัลโหล สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Diablo 4 อีกครั้ง วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องการเก็บเลเวลครับผม โดยผมจะมาบอกไกด์การเก็บเลเวลในช่วงของตั้งแต่เลเวล1ถึง100 ว่าเราควรจะไปทำอะไรที่ไหน ยังไง ช่วงเวลาไหนบ้าง ไปดูกันครับผม ช่วงเลเวล1ถึง 45 ผมคิดว่า 45 แหละกำลังพอดี1ถึง45 เนี่ย เราจะทำตัว main quest นะครับผมก็คือตัว quest ในเรื่อง quest สีเหลือง เราจะทำแต่ quest สีเหลืองพอครับผม แนะนำให้ทำแต่ quest สีเหลืองก็พอละ เรายังมีเวลาเยอะแยะ เรายังมีเวลาเยอะแยะที่จะทำอันอื่น แนะนำให้ทำ quest สีเหลืองไปก่อน จนกว่าเราจะเคลียร์ไปเลย อาจจะมีแวะทำอีเวนต์สีส้มอะไรบ้างอย่างนี้ หรือ quest สีฟ้าตามลายทางอะไรอย่างนี้ ก็คุณสามารถแวะทำได้แล้วแต่เลย แต่ถ้าให้แนะนำคือให้แนะนำเล่น World Tier 1นี่เลือก World Tier 1นะครับผม อย่าไปเลือก2 เพราะว่ามันเสียเวลา monster มันเก่งมาก แต่ EXP ที่เพิ่มมามันแค่ 20% มันไม่คุ้ม ตัวอย่างอย่างเช่น monster จากเลือด100กลายเป็น200อ่ะ แต่ว่า EXP อ่ะคุณได้แค่ 20 เพิ่มมาแค่ 20% เนี่ยให้เล่น World Tier 1นี่ตอนเลือกเล่น World Tier 1เนาะแล้วก็เล่น quest เนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเลยเสพเนื้อเรื่องไปครับผมจนเลเวลประมาณ 45 มันจะเลเวลประมาณ 45 ถึง 50 ช่วงที่คุณจบเนื้อเรื่องเนาะเกมเนี้ยชีวิตจริงของคุณมันจะเริ่มหลังจากคุณจบเนื้อเรื่อง <laughs> นั่นแหละ หลังจากจบเนื้อเรื่องผมตีไว้ที่เลเวล 45 เมื่อกี้นะครับ หลังจากจบเนื้อเรื่องปุ๊บ ตัวเกมจะมีการแนะนำคอนเทนต์ใหม่ คือคอนเทนต์หลังจากจบเนื้อเรื่องก็คือจะมีคอนเทนต์ใหม่เพิ่มเข้ามาคือมี Helltide แล้วก็มีตัว Nightmare Dungeon แล้วก็มีตัว quest ต้นไม้ 3 อย่าง โดยการแนะนำมันก็จะให้เราทำนู่นทำนี่ ก็คือตรงนี้คุณก็มีช่วงนี้คุณก็ได้เลเวลไปด้วย สรุปคุณอาจจะตอนนี้คุณอาจจะเลเวล 50 แล้วพอ 50 แล้วเวลยังไงดี 50 มันไม่ใช่เนี่ยมันไม่ใช่ว่า 50 ไปเล่นตัว World Tier 2ดีไหมยังไม่ต้องก็ได้ครับ ถ้าคุณ 50 แล้วของคุณ full ผมแนะนำว่าให้คุณลองไปทำ quest ที่ World Tier 2คือ World Tier 2เนี่ยมันมีไว้สำหรับทำ quest แค่1 quest เท่านั้น มันคือ quest ที่เราจะเลื่อนขั้นไป World Tier 3นี่คือ quest นี้ Unlock by Computer Campaign ก็คือการจบเนื้อเรื่องแล้ว แล้วก็ไปเข้า dungeon นี่ เข้า dungeon เนี้ย ในเมือง มันจะอยู่แถวเมืองนี่แหละมันจะเป็น quest เหลืองๆ quest มันจะเป็น quest สีเหลืองๆนี่แหละ หลังจากจบในเรื่องมันจะมี quest เดียวเหลือ quest เดียวมันคือ quest ที่ เลื่อนขั้นไป World Tier 3แต่มันจะอยู่ใน World Tier 2นะครับ ก็คือตอนแรกเราเล่นกันที่ World Tier 1เนาะ เล่น World Tier 1แล้ว จบเนื้อเรื่องแล้ว ทำการปลดล็อกพวก quest ต้นไม้ทำการปลดล็อกพวก Nightmare ทำการปลดล็อก Helltide เสร็จแล้วปุ๊บเลเวลคุณอ่ะผมคิดว่าเลเวลคุณจะประมาณ 50มา50ปุ๊บให้คุณย้ายไป World Tier 2ย้ายไป World Tier 2แล้วไปเข้าไอ้ quest เนี้ย เพื่อปลดล็อก World Tier 3ถ้าคุณผ่าน quest เนี้ยมันไม่ยากหรอกครับ มันแค่ลงดันดันเดียวแค่นั้นแหละถ้าคุณผ่าน quest นี้ปุ๊บเราก็จะมาเริ่มกันที่ World Tier 3แล้วตอนนี้คุณจะเลเวลประมาณ 50นี่แหละ การฟาร์มใน World Tier 3ก็คือ ที่แนะนำก็คือ ผมจะไม่ได้แนะนำการฟาร์มที่ไวที่สุดนะผมจะแนะนำการที่แบบว่าคุณสามารถเล่นฟาร์มได้เรื่อยๆแล้วก็มีประโยชน์ คือแบบว่าไม่เสียเวลามากเกินไป ที่ World Tier 3เนี่ยเราจะเริ่มเก็บไอเทมระดับใหม่ก็คือตัว Sacred นั่นนะครับผม Sacred คือไอเทมระดับใหม่ของ World Tier 3คือสีมันจะเป็นสี มันจะ มีสีเหลืองลงมาเห็นนี่ ชื่อจะมีคำว่า Sacred Rare เห็นไหมแล้วก็ ตัวไอเทมจะมีขอบสีเหลืองลงมาสีทองนั่นแหละขอบสีทองลงมานี่คือไอเทมของ World Tier 3เราจะพยายามฟาร์ม วิ่ง Helltide หรือว่าอะไรก็ได้วิ่ง Helltide ก็ได้ เพื่อที่จะเปลี่ยนไอเทมเป็นของ World Tier 3ทั้งหมด เราก็จะเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเพราะว่าเราเปลี่ยนระดับไอเทมเนาะ ไอเทมมันเป็นคนละระดับกันละ คือของอาจจะเป็นระดับ Legendary เหมือนกันแต่ว่า มันไม่ใช่ระดับเดียวกัน เป็น Legendary ไอเทมสีส้มเหมือนกันแต่ชื่อมันมีคำว่า Sacred คือมันเป็นไอเทมของ World Tier 3มันจะเก่งขึ้นกว่าเดิมมากตอนนี้ตัวละครเราก็จะเก่งขึ้นกว่าเดิมมาก ก็คือช่วง 50 ถึง 70เนี่ยผมบอกเลยมันเป็นช่วงที่วัดใจนะครับผมเพราะว่าหลายคนจะท้อช่วงนี้เลยมันจะขึ้นช้า ผมคิดว่ามันเป็นช่วงแบบช่วงสุญญากาศ มันเป็นช่วงที่เลเวลขึ้นช้าเพราะว่า ถ้า tier 4มันจะขึ้นมันจะได้ XP เยอะแต่ tier 3เราจะเริ่มปริ่มที่จะตันที่ tier 3แล้วอะไรประมาณนี้ ช่วงนี้ก็ให้ทำคอนเทนต์ของ ตัว quest ต้นไม้เลย สลับกันไปเลยครับผม quest ต้นไม้วิ่ง Helltide ลง Nightmare สามอย่างเนี้ยคุณสลับไปเลย หรือว่าคุณพยายามทำที่มันได้ยิงปืนนัดเดียวได้แล้วสองตัวอย่างเช่นทำ quest ต้นไม้ที่ เวลามันเกิดในโซนที่มี dungeon ที่คุณต้องการเอสเฟกของอาชีพคุณ หรือว่า มี quest ต้นไม้ใน map ที่คุณยังไม่ได้เปิดแผนที่ยังไม่ได้เปิด warp คุณก็ไปเดินทำแบบนั้น ก็จะโอเค แล้วก็สิ่งที่อยากให้ทำ ในจุดนี้ก็คือ การทำการเก็บแต้ม renown ไปด้วยเนาะ นี่ กด Tab แผนที่แล้วกด W ก็คือการเก็บของพวกนี้ไปด้วย เพราะว่า มันจะทำให้คุณเก่งขึ้นมาก ถ้าคุณได้ตัว stat จากเสาลิลิตแล้วก็ได้ตัว 4 Paragon Point ทุกโซนก็จะเป็น 20 Paragon Point คือมันจะทำให้คุณอะเก่งขึ้นมากๆ แล้วคุณ ก็จะสามารถเข้า tier 4ได้ไวยิ่งขึ้น เพราะว่าคุณเก่งขึ้น เพราะถ้าคุณไม่มีของพวกนี้คุณอาจจะลำบากในการ เลื่อนขั้นไป tier 4เนาะ คุณจะไม่ผ่าน quest มันหรือว่า ถึงคุณผ่านไปคุณก็สู้ไม่ค่อยได้อย่างเงี้ย tier 4 monster ระดับต่ำสุดของ tier 4คือกิกกี้หน้าเมืองอะไรอย่างเงี้ยมันจะเลเวลประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ72หรือว่า73เนี่ยแหละ เขาเลยแนะนำเราที่เลเวล70เนาะ แต่จริงๆอ่ะผมไปอ่ะ65ผมสู้ได้แล้ว65ผมสู้ได้แล้วเพราะอะไรเพราะว่า65ผมใส่ของระดับ tier 4ครบแล้วก็คือ Ancestral Ancestral ของระดับ tier 4คืออะไรของระดับ tier 4คือของที่เป็นขอบสีขาว tier 3ของขอบสีทอง tier 4ของขอบสีขาวแล้วเขียนว่า Ancestral Ancestral ครับผม ซึ่งตอนเนี้ย ตอน tier 3ก็ไม่มีอะไรเนาะอย่างที่บอกเมื่อกี้คุณ ไล่เก็บตัวลินไอแต้ม renown เนาะ ตัวแต้ม renown ก็คือตัว Legion Progress เมื่อกี้มันอาจจะไล่เก็บพวกนั้นไปเลยแล้วมันเก็บง่ายด้วยครับเพราะว่า คุณเริ่มสู้ได้แล้วถ้าคุณได้ของ tier 3ครบแล้วคุณก็สู้ได้ละได้เก็บไปเรื่อยสลับกับทำ Helltide ทำ Nightmare Helltide อ่ะแนะนำให้ทำเพราะมันได้ทั้งของได้ทั้งเลเวลเลย ในส่วน Nightmare มันจะได้ที่ตัวอัพกิบ Paragon ทำสองอย่างเนี้ย แล้วก็ทำ สิ่งที่สำคัญที่อยากให้ทำทุกครั้งที่ทำได้คือตัวอีเวนต์The Legion Progress เอ้ยไม่ใช่ดิ Legion อะ Legion Event Legion นะครับผม นี่ตัวนี้ เจอเมื่อไหร่ให้ไปทำ เพราะว่ามันได้ EP ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวและใช้เวลาทำแค่ 3-5 นาทีแค่นั้นเอง อีเวนต์นี้จะเกิดทุกๆครึ่งชั่วโมง แต่มันจะเป็นครึ่งชั่วโมงที่ติดต่อกันเลยไม่ใช่ว่า ครึ่งชั่วโมงหลังจากที่จบอีเวนต์แล้วจะนับอีกครึ่งชั่วโมงส่วนใหญ่ที่ผมดูก็คือสมมติว่ามันเกิดตอน ครึ่งชั่วโมงเกิดตอนนี้ ก็ให้นับจากตอนที่มันเริ่มเกิดไปอีกครึ่งชั่วโมงเลยไม่ใช่ว่านับจากหลังจากที่มันจบไปแล้วแล้วนับอีกครึ่งชั่วโมง เห็นเมื่อไหร่ให้พยายามไปให้ได้แล้วคุณจะได้เลเวลไวมากเพราะว่ามันได้ EXP เยอะ แล้วก็ quest ต้นไม้นี่เห็นไหม อย่าง dungeon ถ้าเกิดมันเป็น dungeon ที่มันมี พวกเอฟเฟกที่เรายังไม่ได้เนี่ยก็พยายามลงครับผม ตอนนี้คุณจะเลเวล70 แล้วก็คือเราจะย้ายสำมะโนครัวไปที่ tier 4แล้วครับผม อยู่ tier 4ทำอะไรเหมือนเดิมครับ tier 4ที่แนะนำให้ทำเลยก็คือตัว Helltide ครับผมเพราะว่าเราจะต้องพยายามเก็บของของ tier 4มาใส่ให้เต็มตัวเรามากไวที่สุด เพราะว่าเราจะได้เก่งขึ้นไวๆเนาะ พอเก่งขึ้นไวแล้วก็ผลดีก็คือ เราจะไม่ตายใน Helltide Helltide การตายคือทำให้คุณเสียเพชรแล้วคุณจะเสียเวลา มันจะ ไม่ได้เปิดกล่องเนาะแนะนำให้เปิดกล่อง175นะครับผม ถามว่า ดูยังไงว่า เราอะเทพใน tier 4แล้ว ก็คือคุณฟาร์ม Helltide แล้วคุณไม่ตายนั่นแหละ คุณสามารถ chill ละฟาร์ม Helltide แล้วไม่ตายก็คือ chill ละ น่าจะเลเวลประมาณ ผมคิดว่า เลเวลประมาณ75แล้วก็ได้ของ tier 4ครบทุกชิ้น ตอนนี้ก็คือคุณสามารถ chill ได้ละสำหรับ World tier 4เนาะตอนนี้คุณจะ chill สามารถฟาร์มได้ทุก content ทุกที่อะไรหมดแล้ว ยกเว้น Nightmare Dungeon ครับผม ตอนนี้ก็คือยังเหมือนเดิมแต่ว่า ตอนนี้คือยังเหมือนเดิมแต่ว่าอย่าลืมนะครับผมว่า ให้วิ่ง อีเวนต์ ทุกครั้งที่เป็นไปได้ก็คือเวลาคุณเห็นอีเวนต์ไอ Legion ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ที่บอกว่ามีทุกๆ30นาทีเนี่ย เจอเมื่อไหร่ก็ยังเข้าเหมือนเดิมเพราะว่าได้ EXP ค่อนข้างเยอะ เอาง่ายๆ ผมก็เข้าเรื่อยๆจนเลเวล100อ่ะไออีเวนต์นั้นอ่ะเจอเมื่อไหร่ก็เข้าเจอเมื่อไหร่ก็เข้าเนาะได้ EXP ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วมันใช้เวลาน้อยเดียวอีกอย่าง นอกจากใช้เวลาน้อยเดียวมีอะไรอีก อีกอย่างคือ มัน สามารถหาปาร์ตี้ได้ สิ่งที่คุณต้องทำเมื่อคุณไปอีเวนต์คือคุณต้องไปยืนผิงไฟครับผม ยืนผิงไฟที่สมมติว่าอีเวนต์น่ะ มันจะขึ้นแบบเมื่อกี้เนาะอีเวนต์จะเกิดได้อีก3นาทีให้คนไปเลย ไปเสร็จก็ไปยืนที่กองไฟแล้วกดที่กองไฟเนาะแล้วมันจะ ได้โบนัส EXP จาก buff การผิงไฟ แล้วก็ให้คุณทำการกดชวนคนที่อยู่แถวนั้นน่ะเข้าตี้เลย แล้วคุณจะได้โบนัสของปาร์ตี้อีกทีหนึ่ง2ต่อแล้ว2แล้วจากนั้นให้กดยาด้วยครับผม การฟาร์มทุกครั้งให้กดยาด้วยทุกครั้งเพราะว่า มันจะได้โบนัส EXP อีก 5% ไม่ต้องไปขี้เหนียวนะครับยาเพราะว่า มันล้นยังไงมันก็ล้นถึงไม่ครับมันก็ล้นมัน drop มาจนล้นนั่นแหละ กดใช้ตลอดเวลาได้เลยครับผม ไม่มีทางที่มันจะหมด เชื่อผม ถึงหมดคุณก็ครับหลังจากช่วงเลเวล หลังจาก tier 4มาเนี่ยของคนจะเริ่มเยอะไอ้พวกวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถ craft สามารถตีบวกอะไรได้ธรรมดาเลย มันไม่ได้มีปัญหาอะไร การ ส่วนเรื่องของ จะย่อยหรือจะขายดี คำถามนี้ก็คือ ให้ ขายก่อนแล้วเวลาที่วัตถุดิบไม่พอค่อยเปลี่ยนไปย่อยแค่นั้นเอง ไม่ยาก ของไม่พอเมื่อไหร่ก็ค่อยย่อย ถ้า ย่อยแล้วยังไม่ได้ใช้อะไรก็ ให้ขาย standby คือขายไว้ก่อน แต่พอจะตีบวกจะตีอะไรเอ้ยของหมดว่ะถึงตอนนั้นคุณค่อยไปย่อยพอย่อยเสร็จคุณตีบวกเสร็จคุณก็กลับมาขายต่ออะไรประมาณนี้เนาะ โอเคตอนนี้ก็จะเป็นช่วง end game แล้วก็คือ75บวกผมตีไปเลย75บวกนี่คือช่วง end game ละมัน ช่วง end game ผมแนะนำให้ลง Helltide ครับผม ยิ่งถ้าของคุณครบแล้วนะคุณก็ บางทีอะลง เอ้ยไม่ใช่สิพูดผิด ช่วง end game คือแนะนำให้ลง Nightmare Dungeon เนาะลงรัวๆเลย เพราะว่ามันไวดีครับผม แต่มันจะไปช้าตรงเวลาคุณไปได้กุญแจที่มัน ไม่ถูกจริตเนาะ ก็นั่นแหละก็หลังจาก75มาก็แนะนำให้ ลง Nightmare หรืออาจจะวิ่ง Helltide ด้วยก็ได้เพื่อเจอของที่ดีกว่าเนาะเผื่อของคุณยังแบบว่าของคุณยังไม่โดนใจ แล้วก็ตัว Legion Event 3 อย่าง ตัว quest ต้นไม้ ไม่แนะนำให้ทำแล้วนะครับเพราะว่าEXP มันเริ่มน้อยเพราะว่าเลเวลเราเยอะเนาะ แนะนำให้ทำแค่ Helltide กับตัว Nightmare มากกว่า หลักๆก็ ทำ Nightmare แต่ถ้าของคุณแบบว่า ของดูยังไงก็ถ้าของคุณยังติดใจว่าไอ้ของชิ้นเนี้ยออฟมันยังไม่ดีอ่ะ นั่นแหละก็ ลง Helltide จะช่วยคุณได้ อย่างเช่นคุณได้ของมาแล้วออฟมันไม่ตรง2อันอะไรเงี้ยอันนี้คือของคุณยังไม่ดีแต่ถ้าของคุณดีแล้วของคุณคิดว่าออฟเนี่ยมันเจ๋งแล้วก็แนะนำให้ลง Nightmare ไปเลยก็ได้ครับผมเพราะว่ามันไวดีมันไม่ต้องเดิน ไม่ต้องมามีจำกัดเวลาไม่ต้องเดินอะไรคุณแค่เปิดกุญแจฟาร์มไปเรื่อยๆเปิดกุญแจฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วมันยังได้แต้ม ตัว EXP ของกิจพารากอนอีกด้วยคุณก็อัพนั่นแหละก็ ทำอย่างเงี้ยไปจน100เลยครับผม ก็ไม่มีอะไรก็แค่นี้เอง แต่ว่ามันก็จะมีความท้าทายตรงที่ว่า คุณจะต้องเลื่อนระดับตัว Nightmare Dungeon ไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าอย่างของผม จบที่เลเวล100ก็คือลง Nightmare ช่วง40 41ถึง50ก็ประมาณนี้ ก็คือไอ้ช่วง 90ถึง100เนี่ยเลเวล90ถึง100เนี่ยผมจะใช้กุญแจที่เลเวล41ถึง50ประมาณนี้ไม่เกิน53เนาะเพราะว่า มันอันเนี้ยมันไม่เกี่ยวกันแหละเพราะว่ามันบอกไม่ได้มันแล้วแต่อาชีพของคุณแล้วแต่สายที่คุณเล่น สายผมทำได้แค่นี้นั่นแหละผมเป็นสายยิงผมทำได้แค่นี้แล้วก็ ผมเน้นให้มันจบไวจบง่ายๆไม่ช้าไม่ลีลาด้วยครับผมก็เลยจะไม่ลง Nightmare ที่มันเกินตัวเกินไป วิธีดูก็คือเอาเลเวลของคุณไปลบ50คุณจะได้เลเวล Nightmare ที่คุณควรจะลง คุณสามารถเคลียร์ได้ไวมันไม่ตึงอะไรอย่างนี้ อย่างผมเลเวล90ลบ50เหลือ40ผมก็ลงที่กุญแจ40ถึง50แต่ดูระดับความยากมันด้วยอย่างเช่น ดูพวก บทลงโทษต่างๆค่า debuff ต่างๆด้วยว่าอันไหนน่าลงอันไหนไม่น่าลงเนาะ ก็นั่นแหละครับผมการเก็บเลเวลช่วงเลเวล0ถึง100สำหรับสายโซโล่เนาะ เพราะว่า ถ้ามีปาร์ตี้ มันก็ดีถ้าเกิดว่าปาร์ตี้ที่เลเวลใกล้ๆกันเงี้ยคุณก็จะได้โบนัส EXP แต่ถ้า มีปาร์ตี้อีกแบบคือมีคนแบก มีคนแบกนี้คุณก็จะสบายหน่อยเพราะว่าคุณจะได้ของ ได้ XP แต่ว่ามันยังไงอ่ะผมคิดว่ามัน ทำให้คุณอาจจะขาดคอนเทนต์ช่วงนั้นไปถ้าคุณให้คนแบกเนาะ อะไรอย่างนี้ อย่างผมก็มีคนแบกมาเพราะว่า ผมแบกให้คน มันมีคนแบบว่าชวนทำ quest ไอ เลื่อนขั้น World Tier 4อ่ะ มีคนชวนทำ quest ผมก็เลยไปเข้ากับเขาผมก็เลยจะไม่รู้ความยากลำบากในการที่ เราจะสอบจาก tier 3มา tier 4พอผมไปข้ามตรงนั้นมาไง นั่นแหละ พอผมข้ามมาช่วงเลเวล58เงี้ย ก็ผมก็สู้ไม่ได้อยู่ดีผมก็ต้องเดิน ผมก็ต้องกลับไปฟาร์ม World Tier 3อยู่ดีจนกว่าผมจะสู้ World Tier 4ได้นะ นั่นแหละถ้าเกิดว่าให้การแบกทางลัดแบบนั้นอ่ะมันทำให้เราขาดคอนเทนต์ช่วงนั้นไปเนาะแล้วเราจะอาจจะงงอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าการ แบกฟาร์มเก็บเลเวลอะไรอย่างนี้ถ้าเราไม่ค่อยมีเวลาอะไรอย่างนี้นั่นก็ไม่เป็นไรหรอก แล้วแต่เราแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณลง Nightmare แล้วคุณมีคนเลเวลไล่ๆกันมาช่วยกันฟาร์มช่วยกันจบ Nightmare ให้ไวกว่าเดิมเนี่ยอย่างนี้โอเคเลย แต่ผมดูแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างกันแบบว่าเวอร์อะไรขนาดนั้นเนาะ เพราะบางทีลงคนเดียวมันก็ไวกว่าด้วยไม่ต้องรออะไรกดกุญแจใส่เลยกดกุญแจใส่เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่สไตล์ของคุณ ก็ประมาณนี้ครับผมกับการเก็บเลเวลช่วงเลเวล1 ถึง 100ไม่มีอะไรมาก เดินตามคอนเทนต์ไปเรื่อยหรือว่า บางทีอะถ้าเบื่อมันเปลี่ยนได้ตลอดอยู่แล้วอย่างเช่นที่ผมบอกคุณว่าเลเวล75ไปอ่ะก็ฟาร์ม Nightmare ไปเรื่อยๆฟาร์ม Night ถ้าอย่างที่ของครบแล้วอย่างเงี้ย ลง Nightmare รัวไปเรื่อยบางทีมันก็เบื่อครับผมบางทีก็เบื่อเปิดมาเจอ Helltide คุณก็ไปวิ่ง Helltide ก็ได้ ไปยิงม่อนแก้เครียดใน Helltide เนาะเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะของคุณจะเริ่มแบบว่าของคุณเริ่มเทพไง ถ้าคุณไม่ไปลง Nightmare เวลสูงๆอ่ะ คุณเดินใน map World Tier 4เนี่ยคือคุณเป็นมหาเทพอยู่แล้วไม่มีอะไรมาหยุดยั้งคุณได้นะ ยิงตุ้มแตกยิงตุ้มแตกอ่ะ คือเราจะไม่เก่งทันทีเมื่อเราไปลง ไอ้ Nightmare นี่แหละ ตัวทำเรากากเลยไอ้ Nightmare
Not in town.
ยิ่งเราไปลงเลเวลสูงๆกว่าเรานะ สุดยอดเลย แบบเหมือนเปิดโลกใหม่อ่ะ <laughs> จากที่เคยเทพยิงทีแตกหมดเนี้ยเอาหงอยเลยทีนี้ ก็ประมาณนี้สำหรับการเก็บเลเวลนะครับผมสำหรับใครที่ เก็บยังไงอยู่ก็ ลองดูครับผม สิ่งที่ผมแนะนำเลยอย่าลืมก็คือ ลงตัวLegion Event แล้วก็อย่าลืมกดใช้ยาครับผม สองอย่างนี้แหละที่แนะนำว่าคุณจะต้องทำ เพราะมันสามารถทำได้ง่ายๆเนาะแล้วก็มันไม่ได้เสียอะไรเยอะมาก แต่ได้ EP EXP 5% ถามว่ามันเยอะไหมมันไม่เยอะก็จริงแต่มันเราไม่ได้เสียอะไรดูยาทีเนี่ย เยอะอยู่แล้วอะ ก็แค่ขยันกดหน่อยขยันดูหน่อยเท่านั้นว่ายาหมดหรือยังอะไรอย่างนี้ ก็กดใช้ เนี่ยอย่างถ้าเกิดว่า คุณเบื่อคุณก็มาเดินเล่น dungeon นี้เรายังไม่ได้เคลียร์นี่หว่าคุณก็เข้าไปเคลียร์แค่นั้นไม่มีอะไรมากครับผม เพราะว่าเรา ถ้าเรา เร่งเก็บเลเวลอย่างเดียวไปเลยอย่างเงี้ย ผมว่ามันทำให้เรา ขอยิงไอ้ตัวนี้มันทำให้เราอาจจะข้ามบางอย่างไปได้เนาะแล้วมันจะ ไม่ค่อยสนุกเพราะว่าถามว่าไม่สนุกตอนไหนมันไม่สนุกตอนคุณเลเวล100นั่นแหละครับผม มันจะกลายเป็นคุณได้แค่เลเวล100คุณมันไม่ได้เล่นส่วนที่ คอนเทนต์ของเขาหรือว่า อะไรอย่างนี้แล้วคุณก็จะไม่มีอะไรทำอยู่ดีถ้าคุณเลเวล100อ่ะ เหมือนผมตอนนี้ผมไม่มีอะไรทำผมเดินไปเดินมาเนี่ยเลเวล100เนี่ย นั่นแหละครับผมประเด็น เดียวก็คือเดี๋ยวจะต้องไปเล่นตัวใหม่อยู่ดี ก็พยายาม เล่นคอนเทนต์ที่เขา สุ่มๆมาให้หน่อย ประมาณนั้นผมแค่แนะนำว่าควรจะทำอะไรตรงไหนแค่นั้นครับผม ส่วนคุณอยากทำอะไรตรงไหนก็สามารถเดินสุ่มหรือว่าเห็นอะไรก็แวะเข้าสุ่มได้เลยมันไม่ใช่มันไม่มีหรอกครับที่มันไม่น่าทำอ่ะ ที่มันไม่น่าทำ ที่ผมคิดว่าไม่น่าเสียเวลาทำคือช่วงหลังอ่ะ ผมคิดว่ามันไม่น่าทำตัว quest ต้นไม้อ่ะ ไม่น่าทำคืออะไรไม่น่าทำคือไม่น่าไปเดินทำอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมี Helltide ตรงนี้หรือเราเดินผ่านตรงนี้อันนี้ทำได้ ก็โอเคอยู่ เพราะ quest ต้นไม้มันเหมือนมันได้แค่แสนกว่า XP ครับผมได้แสนตอนนี้ buff มาเป็น160,000บางทุกทีได้100,000เงี้ย แต่เลเวลเราเยอะไงเราไม่ได้ใช้แค่ นั้นก็ได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วเงี้ยมันจะกลายเป็นได้น้อย เอาเวลาเป็นยิงม่อนใน dungeon ดีกว่าตูมเดียวได้ตั้งเยอะเลย
Not in town.
โม้เยอะอีกแล้วคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณที่ รับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมสวัสดีครับ